กองกำลังว้าแดงเหิมหนัก ท้าทายข้อตกลงลับ บุกยึดพื้นที่เพิ่ม ส่อแววไร้การถอย สถานการณ์ชายแดนกำลังร้อนระอุขึ้นทุกวัน เมื่อกองกำลังว้าแดง แสดงท่าทีแข็งกร้าว ไม่เพียงแต่เพิกเฉย ต่อข้อตกลงลับที่เคยทำไว้กับกองทัพไทย แต่ยังขยายอิทธิพลเพิ่มขึ้นอย่างไม่เกรงกลัว ล่าสุดมีรายงานข่าวกรองระบุว่า กองกำลังว้าแดงได้เดินหน้าบุกยึดที่ดินเพิ่ม ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ราวกับส่งสัญญาณท้าทาย และไม่หวั่นเกรงต่อเส้นตายที่ใกล้เข้ามา เดิมที กองทัพไทยได้บรรลุดีลลับกับกองกำลังว้าแดง เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดให้ฝ่ายว้าแดง ถอนฐานที่มั่นออกจากพื้นที่ปัญหาภายใน สาม เดือน หลังเส้นตายรอบแรก ผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม เวลาล่วงเลยมาจนใกล้ครบกำหนดรอบสอง แต่แทนที่ว้าแดง จะเริ่มทยอยถอนกำลังออก ตามที่ตกลงกันไว้ กลับมีรายงานว่า พวกเขายังคงเดินหน้าเสริมกำลัง ยึดพื้นที่เพิ่มเติม และเพิ่มความเข้มแข็งให้กับแนวป้องกันของตนเอง แหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยว่า การที่กองกำลังว้าแดง ตีมึนไม่ถอนตัวตามกำหนด อาจสะท้อนถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น หรืออาจเป็นการทดสอบขีดจำกัดของกองทัพไทย พร้อมการส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่กลัวการตอบโต้ และพร้อมจะรักษาพื้นที่ของตนเองอย่างถึงที่สุดนั่นเอง ยังเชื่อว่าคนไทยหลายคนกำลังจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และเชียงราย ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับความตึงเครียด ที่อาจนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ ระหว่างกองกำลังว้าแดงกับกองทัพไทย ปัญหาดังกล่าวเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อกองกำลังว้าแดง ได้ตั้งฐานที่มั่นที่ดอยหัวม้าและหนองหลวง ในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นดินแดนของไทยอย่างชัดเจน การกระทำนี้ถือเป็นการล้ำแดนอย่างชัดเจน แต่แทนที่กองกำลังว้าแดง จะปฏิบัติตามข้อตกลง และถอนตัวออกจากพื้นที่ ตามที่เคยเจรจากับฝ่ายไทย กลับเลือกที่จะเพิกเฉยและเสริมกำลังต่อไป ราวกับต้องการส่งสัญญาณว่า เราจะไม่ไปไหน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กองทัพภาคที่สาม พยายามใช้ช่องทางทางการทูต ในการแก้ไขปัญหา โดยส่งตัวแทนเข้าเจรจากับกองกำลังว้าแดงเป็นระยะ หวังว่าการพูดคุยแบบสันติ จะทำให้พวกเขายอมถอนตัวออกไป แต่การเจรจาเหล่านั้น กลับไม่เคยได้รับผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม กองกำลังว้าแดง ยังคงยึดพื้นที่ สร้างฐานที่มั่น ฝึกกำลังพล และเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อสถานการณ์ไม่มีความคืบหน้า กองทัพไทย ตัดสินใจใช้มาตรการที่แข็งกร้าวขึ้น โดยประกาศเส้นตายครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดให้กองกำลังว้าแดงต้องถอนฐานที่มั่นออกไปทั้งหมด แต่เมื่อถึงกำหนดว้าแดงกลับตีมึน ไม่เพียงแต่ไม่ยอมถอนกำลัง แต่ยังคงเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เพิ่มเติม เข้าสู่พื้นที่ปัญหา เสริมแนวป้องกันของตนเองให้แน่นหนายิ่งขึ้น ราวกับท้าทายอำนาจของฝ่ายไทยโดยตรง ทางกองทัพไทย แม้จะไม่พอใจอย่างยิ่ง แต่ก็ทำได้เพียงประท้วงต่อไป ส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้แทนของว้าแดง แต่ก็ยังไม่มีมาตรการที่เด็ดขาด พอจะกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ที่ยืดเยื้อ ทำให้กองทัพไทย ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หากใช้กำลังทหารเข้าไปขับไล่ว้าแดงโดยตรง อาจนำไปสู่การปะทะที่รุนแรง และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยพม่า แต่หากเลือกที่จะปล่อยให้กองกำลังว้าแดง ตั้งฐานที่มั่นต่อไป อาจหมายความว่าไทยกำลังสูญเสียอธิปไตยบางส่วน ให้กับกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้ไปโดยปริยาย อย่างไรก็ตาม ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวลับที่แทบไม่มีใครคาดคิด ได้ถูกเปิดเผยโดยวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารและความมั่นคงชื่อดัง เธอระบุว่า มีการเจรจาลับ ระหว่างกองทัพไทยและกองกำลังว้าแดง และข้อตกลงที่ได้ตกลงกันนั้น อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ของสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ รายงานระบุว่ากองกำลังว้าแดง ยินยอมที่จะถอนกำลังทหาร ออกจากบริเวณดอยหัวม้าและหนองหลวง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ล้ำแดนเข้ามาในฝั่งไทย อย่างไรก็ตาม การถอนตัวครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที ตามที่กองทัพไทยต้องการ แต่จะเป็นการถอยอย่างมีเชิง ตามที่ว้าแดงวางแผนเอาไว้ แหล่งข่าวจากกองทัพไทยเปิดเผยว่า กองกำลังว้าแดง ยอมถอนกำลัง แต่ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน โดยอ้างว่าจะไม่ยอมเสียฟอร์ม ในสายตาของชาวโลก และกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆ ที่กำลังจับตามองอยู่ ซึ่งเหตุผลที่พวกเขาต้องค่อยๆถอย เพื่อรักษาหน้าและอิทธิพล แม้ว่าแดงจะยอมถอนตัว แต่พวกเขา ต้องการให้ดูเหมือนว่าพวกเขาถอนเอง ไม่ใช่เพราะถูกกดดันจากไทย และเพื่อรักษาฐานที่มั่นและยุทโธปกรณ์ การถอนกำลังต้องมีขั้นตอนชัดเจน ไม่ใช่การหนีแบบทหารพ่ายแพ้ แต่เป็นการถอยแบบมียุทธศาสตร์ แม้ว่ากองทัพไทยจะสามารถใช้กำลังบังคับให้ว้าแดงถอนตัวได้ แต่กลับเลือกวิธีเจรจาลับแทน ซึ่งอาจมีเหตุผลหลายประการได้แก่ เพื่อเลี่ยงสงครามชายแดน การใช้กำลังเข้าตรึงพื้นที่ อาจนำไปสู่การปะทะกับกองกำลังว้าแดงโดยตรง ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยไม่ต้องการ หลีกเลี่ยงแรงกดดันจากพม่า แม้ว่าจะไม่ใช่กองทัพของรัฐบาลพม่าโดยตรง แต่พม่ายังให้การสนับสนุนบางส่วน การกดดันว้าแดงมากเกินไป อาจทำให้พม่าส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวกลับมา และเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการทูต ไทยต้องการเจรจาผ่านช่องทางการทูตมากกว่าการใช้กำลัง ดังนั้น กองทัพไทยจึงเลือกวิธีที่ไม่ทำให้สถานการณ์บานปลาย โดยปล่อยให้ว้าแดง ถอยอย่างมีศักดิ์ศรี แต่คำถามสำคัญคือ ว้าแดง จะรักษาสัญญาหรือไม่ แม้ว่ากองกำลังว้าแดง จะตกลงที่จะถอนตัวในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือน แต่ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่า พวกเขาจะทำตามข้อตกลงอย่างแท้จริง ว้าแดงอาจใช้เวลา สามถึงสี่ เดือน เป็นข้ออ้างถ่วงเวลา หากพวกเขามองว่าไทยไม่มีมาตรการแข็งกร้าวก็อาจกลับคำ การถอนตัวอาจเป็นแค่แผนลวง ว้าแดงอาจเพียงลดกำลังลง แล้วกลับมาเสริมฐานที่มั่นภายหลังก็เป็นได้ ตามข้อตกลงลับที่กองทัพไทยได้ประสานผ่านหลายช่องทาง ทั้งผู้นำกองกำลังว้าแดง รัฐบาลพม่า และที่สำคัญคือฝ่ายจีน โดยว้าแดงยอมรับเงื่อนไขการถอนกำลัง ออกจากแนวดอยหัวม้า หนองหลวง และพื้นที่อื่นที่ล้ำเข้ามาในเขตไทย ภายในกรอบเวลา สามถึงสี่ เดือน เพื่อให้เป็นการถอยอย่างมีชั้นเชิง ไม่ใช่การพ่ายแพ้แบบหมดรูป แต่ปัญหาคือ หนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนเส้นตาย กองกำลังว้าแดง กลับแสดงท่าทีเปลี่ยนไป แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือน ก่อนถึงกำหนดที่ต้องถอนกำลังออกไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ กลับตรงกันข้ามกับที่เคยตกลงกัน แทนที่กองกำลังว้าแดง จะค่อยๆทยอยถอนตัวอย่างเป็นระบบ กลับมีสัญญาณบางอย่าง ที่ทำให้กองทัพไทยเริ่มไม่ไว้วางใจ เช่นการเสริมกำลังเงียบๆ มีรายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่า กองกำลังว้าแดง ยังคงเสริมกำลังพลและยุทโธปกรณ์บางส่วนในพื้นที่ รวมไปถึงท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้น มีรายงานว่า กลุ่มผู้บัญชาการภาคสนามของว้าแดงบางส่วน ไม่พอใจข้อตกลงที่ผู้บังคับบัญชาของตนทำกับไทย และเริ่มมีการปลุกระดมในกลุ่มทหารระดับล่าง ให้เตรียมพร้อม ในกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพไทย รวมไปถึงการลาดตระเวนถี่ขึ้นผิดปกติ หน่วยลาดตระเวนของกองกำลังว้าแดง ถูกพบว่าเข้ามาในเขตไทยบ่อยขึ้น และบางครั้งก็เข้าไปใกล้ฐานที่มั่นของกองทัพไทยมากกว่าที่เคย สิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทัพไทยยังคงควบคุมสถานการณ์อยู่ได้คือ แรงกดดันจากจีน ที่สั่งห้ามกองกำลังว้าแดง ทำสงครามกับไทยโดยเด็ดขาด แม้ว่าจะเป็นกองกำลังอิสระ ที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลพม่าโดยสมบูรณ์ แต่จีนเองมีอิทธิพลสูงมาก ต่อการดำเนินงานของว้าแดง ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาวุธ การค้า หรือเส้นทางค้ายาเสพติดบางส่วน ที่จีนสามารถกดดันให้ยุติหรือเดินหน้าต่อได้ ข้อมูลจากกูรูสายทหารและความมั่นคง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เปิดเผยว่า ฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดง ได้ล้ำแดนเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง เก้า จุด ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ จำนวนฐานที่มั่น ล้ำแดนเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว จากเดิมที่พบเพียง สอง จุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สะท้อนให้เห็นว่า ว้าแดง ไม่ได้มีท่าทีของการถอยตามที่เคยสัญญา แต่กลับขยายอิทธิพลเข้ามาในเขตไทยมากขึ้น ที่ผ่านมา มีข้อตกลงลับระหว่างกองทัพไทย ที่สั่งให้ว้าแดง ต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ล้ำแดน ก่อนสงกรานต์ปีนี้ แหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงของไทย ยืนยันข้อมูลตรงกันว่า ว้าแดง ให้คำมั่นว่า จะถอนกำลังภายในกำหนด แต่การกระทำกลับสวนทางกับคำพูดโดยสิ้นเชิง แทนที่กองกำลังว้าแดง จะเริ่มทยอยถอนตัวตามแผน กลับมีการขยับขยายฐานที่มั่น และอำนาจในพื้นที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตัดต้นยางพาราของชาวบ้าน เพื่อสร้างสำนักงานใหม่ในเมืองหัวป่างในรัฐฉาน หรือการเพิ่มกำลังพล และยุทโธปกรณ์ในเขตที่ล้ำเข้ามาในไทย ทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อสงสัยว่า ว้าแดงกำลังถอย ตามข้อตกลงจริงๆ หรือกำลังซื้อเวลาเพื่อเตรียมตั้งหลักใหม่ หากกองกำลังว้าแดง ไม่ถอนกำลังตามกำหนด ไทยจะต้องดำเนินมาตรการที่เข้มข้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังทหารในพื้นที่ หรือกดดันว้าแดง ผ่านทางการทูตและจีนโดยตรง หากไทยยังคงปล่อยผ่าน ว้าแดง อาจยึดพื้นที่ล้ำแดนเป็นเขตอิทธิพลถาวร สร้างฐานที่มั่น ที่สามารถใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในอนาคต ไทยอาจต้องส่งสัญญาณแข็งกร้าวขึ้น การเคลื่อนไหวของไทย อาจต้องรุนแรงขึ้นเช่น การตั้งฐานทัพเพิ่มเติม การลาดตระเวนเข้มงวดขึ้น หรือการส่งสัญญาณทางทหารให้ว้าแดงรู้ว่า หากยังไม่ถอนตัว ไทยก็พร้อมดำเนินการเช่นกัน ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ